สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆ ท่านครับ พบพ้อกันใหม่ครับ คือเก่าคือเดิม เปิ้ล Chanall รายงานตัวครับผม มื้อนี้มาอยู่โรงโม่ โอ้ แดดบักคักครับผม รถก็หลาย พี่น้องเอ้ย รถเยอะมากครับวันนี้ วิ่งสวนกันขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่แหละครับ นี่จอดรอคิวครับผมนี่ จอดรอคิว ทั้งด้านนี้เนาะครับเนาะ เต็มหมด รถเยอะมากครับวันนี้ รถเยอะมาก มีทุกรุ่นทุกแบบ รอหิน 3C ครับ หินอื่นอาจสิมีอยู่ แต่ว่าหิน 3C บ่มีครับ จอดรอครับ ของผมก็น่าสิรอบค่ำพู้นละครับ จั่งสิได้ ก็พอดีครับ ออกรอบค่ำนะครับเนาะ โอ้ ขออภัยครับ โอ้ย ไปครับ เดี๋ยว ส่วนทางพุ้นก็เต็มครับผม ด้านซ้ายด้านขวา พุ้นครับ จอดกันเต็มหมด รถเยอะครับ ไป เดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่ง อ้าว เมื่อคืนฝนตกแฮง เมื่อคืนฝนก็ตกแฮงเตี้ย เตี้ย พุ้นครับ ด้านพุ้น รอกันครับ ทางด้านพุ้นก็ 20 กว่าพ่วงละ 10 กว่าพ่วง จอดรอกัน รอหิน 3C ครับนี่ หัวสุบฮ่ม ไผฮ่มมัน ฮ้อนครับ อันนี้ก็เปิดประตูก็รถน้ำบ่มาหาดน้ำเนาะตา
มาก็บ่าย
บ่ายพุ้นละติ ไปไกลบ่ได้พี่น้อง โอ้ ฮ้อนหลาย บรรยากาศฮ้อน รถใหม่ครับนี่ รถใหม่ ยังไม่ได้ป้ายครับนี่ ยังไม่ได้ป้ายเลยนี่ รถใหม่ครับ แกะกล่อง ยังไม่ได้ป้าย อู่สหกิจนะครับเนาะ พาพี่พาน้องไปหาเลาะ อยู่ทางในก็ไปบ่ได้ครับ เดี๋ยวรอตั๋วก่อนครับ นี่นะครับ บรรยากาศโรงโม่ ต้องได้มานอนรอกันขึ้นหิน ช่วงนี้งานออกเยอะครับ งานออกเยอะต้องได้รอครับ ได้รอหินสามสี่ ว่าแต่ได้มื้อละเที่ยวครับ บ่ซีเรียส ขอให้ได้วันละเที่ยวนะครับ เล็งใส่สงกรานต์พี่น้องเอ้ย สงกรานต์ปีนี้มีโปรแกรมไปเที่ยวทางใดพี่น้อง นี่ครับ สำหรับรถที่ใส่ลงมาก็พุ้นละครับพุ้น ค่อยย้อนย้อนย้อนลงมาทางพุ้น ทางอาจสิสูงแน่ครับ ขึ้นไปเอาเทิงพุ้นครับ นี่รอคิว เพิ่นก็สิแจ้งคิวแล้วก็สิแล่นขึ้นไปเทิงพุ้นแล้วครับ แล่นขึ้นไปแล้วก็ไปเอาใบสั่งรถเป่า แล้วก็แล่นเข้าไปเอาหินข้างในพุ้นละครับ มันก็จะมีคิวให้ เพราะว่าบอกให้เพิ่นลงคิวไว้ครับ เพราะว่าซั่นมั่วครับ ปกติจะไม่มีที่ลงคิวนะครับ มั่วกันเอง มาเมื่อนี้เปลี่ยนอันนี้ใหม่แล้วครับ ต้องให้รอลงคิว ต้องให้ลงคิว มันจังสิฮู้ครับ ต่อคันใดต่อคันใด โอ้ย ซั่นมั่วครับ รถหลายๆ มั่วกัน ไผก็อยากขึ้นเนาะครับเนาะ มาแล้วก็อยากขึ้นกลับทุกผู้ทุกคน ไงครับ บ่เป็นตาอยู่ บ่มีหม่องอยู่พี่น้อง มีแต่แดด อยู่กลางแดดพุ้น พออยู่หม่องนี้ก็ไงครับ รถแล่น หัวหมองเบิดแล้วครับพุ้น ขอโทษครับผม ขออภัยหลายๆ ฝุ่นหลายครับ ทางพุ้นนี่เป็นเหมืองเนี่ยครับพุ้น เป็นเหมือง เพราะว่าเพิ่นสิขุดลงเอาครับ เพิ่นบ่ได้ระเบิด เป็นหินทางเทิง เพิ่นสิก้นลงไปข้างล่างพุ้นครับ บ่สามารถที่เข้าไปถ่ายทำให้ได้เนาะครับเนาะ บ่สามารถที่เข้าไปเบิ่งข้างล่างได้ เพราะเขาห้ามนะครับเนาะ ห้าม เนี่ยครับ สังเกตเบิ่งครับ ข้างนี้มันจะเป็นหลุมครับนี่ เทิงๆ พุ้นบ่ได้ระเบิดนะครับ อันนั้นก็เป็นหินที่ว่าเอาขึ้นไปสต็อกไว้ครับ รถก็สิแล่นมาจากพุ้นแล้วครับ พุ้น เพิ่นวนขึ้น วนขึ้น นี่ครับ ทางขึ้นทางลงเพิ่นขึ้นทางพี้ แล่นวนจากพี้แล้วครับนี่ แล่นวนขึ้นไปพู้น แล้วก็อ้อมขึ้นไปพู้นแล้วครับ รถเหลืองๆ จอดอยู่ แล่นมาไงๆ ครับ บ่สาดน้ำครับ บ่มีหม่องอยู่พี่น้อง มีทางเดียวต้องไปอยู่ฝั่งทางพุ้น ต้องขยับรถออกไปครับ อยู่นี่นอนบ่ได้เลย คลื่นก็ลำบากครับ บ่ค่อยมีคลื่น ไม่ค่อยมีสัญญาณเน็ต สัญญาณเน็ตไม่ค่อยมีครับ ต้องหามุมดีๆ ครับ บ่ซั้นบ่มีหม่องอยู่ บ่ได้เล่นหรอกครับ สัญญาณเน็ตไม่มี เอา พบพ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ